สบายดีทุกคนมือกามาโขกับบอลในคือเก่านาะคือมันนีข่อยเสีย้าคมมาผากรายนึ่งสำหรับ2 0งพันอเนาะกะบางทีมันอาจสิบเวเสียบเนาะแต่กับ่าคมบันได้ใหญ่ะังหนักก็เป็นข้ามค่มเมืนกันดาเดเสีอบ่อยทางแต่กานําไปใส่ไดแต่ข้ามค่มโไราดอกาบนี้แท้มาผากกันเนาะยังนักกัคมคคนหลักขาคมกังพ่อเนาะที่ว่าไรก็หายไปไไอ้เลยเข้ากกันว่า ม่นำมีปลาในนามีเขาแต่ในใจข่อยยังมีเ claro จ้าผู้เด oh ียวอ่าคือข่อยอยากทามาจะซาพมดูบอกจะซาผมดูแสดงว่าเธอก็สอบผมนี่ว่าฮิมองกระจกอาจจะเห็นเงาแต่ถ้ามองมาที่เราอาจจะเห็นอนาคตนะครับทางเข้าบ้านเราอาจจะเป็น ลูกลงังแต่ในอนาคตอาจจะเป็นทางเข้าบ้านของลูกเราส่วงนี้มองอะไรไม่ค่อยซัดเพราะว่าความซัดเจนมันอยู่ที่เธอเข้าดาวควันสิ้นปีแต่เข้ารักเธอนะคนดีจะรักตลอดไปอยากเป็นน้นตาให้เธอใส่ถึงไม่ได้อยู่ในใจแต่ก็ได้อยู่ในใสายตา ตากล้องให้เธอเวลาถ่ายรูปก็เธอจะได้จ้องตาเราเธอรักตัวเองปะผมก็กรักตัวเองนะ